น้ำปลาน้ำตาลทรายน้ำตาลปี๊บขาเมีย
ปรุงรสที่แซ่บหนอใส่มะละกอ ลงไปอ้ออย่าลืมใส่กุ้งแห้งป่นของดีมะเขือเทศเร็วเข้าเอาถั่วฝักยาวใส่เร็วรีเสร็จสับแล้วสิ ยกออกจากครัว
กินกับข้าวเหนียวเที่ยวแจกให้ทั่วกลิ่นหอมยวนยั่วหน้าน้ำลายไหลจดตำราจำส้มตำลาวเอาตำรามา ใครมั่มเกินอัตราระวังท้องจะพัง ขอแถมอีกนิดแล้วจะติดใจใหญ่ไก่ย่างด้วยเป็นไรอร่อยแน่จริงเออ ปรุงรสให้แซ่บหนอใส่มะละกอลงไปอ๋ออย่าลืมใส่กุ้งแห้งป่นของดี มะเขือเทศเร็วเข้าเอาถั่วฝักยาวใส่เร็วรีเสร็จสับแล้วสิยกออกจากครัว
กินกับข้าวเหนียวเที่ยวแจกให้ทั่วกลิ่นหอมยวนยั่วหน้าน้ำลายไหล
จดตำราจำส้มตำลาวเอาตำรามาใครมั่มเกินอัตราระวังท้องจะพัง ขอแถมอีกนิดแล้วจะติดใจใหญ่ไก่ย่างด้วยเป็นไรอร่อยแน่จริงเอ
และนี่คือภาพแห่งความประทับใจอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่ศิลปินอันดับแนวหน้าของวงการเพลงลูกทุ่งทั้งสี่สาว
ค่ะ
ได้มีโอกาสได้อัญเชิญบทเพลงพระราชนิพนธ์ในองค์สมเด็จพระเทพมาขับร้องอีกครั้งหนึ่งในวันมิ่งมงคลอย่างนี้ คงต้องขอคุยสักนิดหนึ่งนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสุนารีราชสีมาที่ยืนอยู่ข้างๆผม เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ สุนารีนี่นะครับที่มีโอกาสได้ขับขานเพลงนี้ถวายหน้าพระที่นั่งมาแล้ว
ค่ะ
มาถึงวันนี้ยังคิดถึงภาพวันนั้นหรือเปล่าลูก
ยังจำไว้ตลอดเวลานะคะว่า ครั้งหนึ่งเราเคยเคยมีภาพแบบนั้นนะคะมีโอกาสตรงนั้นต่อหน้าพระที่นั่งนะคะแล้ววันนี้ก็เป็นเป็นอีกวันหนึ่งที่มีน้องแล้วก็มีพี่มา มาร่วม
มาร่วมกัน
เพิ่มสีสันตรงนี้ค่ะ
ครับผมนี่คือสุนารีนะครับแล้วสาวน้อยคนนี้แหละครับอัมพรแหวนเพชรเป็นการร้องครั้งแรกหรือเปล่าครับกับบทเพลงพระนิพนธ์ส้มตำ
ค่ะ เป็นครั้งแรกที่อำพรได้มีโอกาสร้องเพลงพระราชนิพนธ์นะคะ ก็รู้สึกดีใจค่ะที่ได้มีโอกาสร้องเพลงนี้นะคะ
คุณสลินทานิยากรนะคะ
ค่ะ
มีความรู้สึกยังไงบ้างคะสำหรับช่วงนี้
ถือว่าเป็นเกียรติกับตัวเองเป็นอย่างสูงนะคะที่ได้มีโอกาสได้ร้องในวันนี้นะคะถึงแม้ว่าที่ผ่านมาก็ร้องมาตลอดเวลาที่ไปไปไปโชว์ที่ไหนไปรับเชิญที่ไหนก็คนก็จะขอเหมือนกัน
ค่ะ
<laughs> ค่ะก็ได้
แล้วคุณสุดาศรีลำดวนล่ะคะ
ก็เช่นกันค่ะสุดาก็รู้สึก ดีใจมากๆเลยนะคะแล้วก็รู้สึกว่าเป็นบุญวาสนามากที่ได้มีโอกาสได้ร้องเพลงพระราชนิพนธ์ในวันนี้นะคะ
ค่ะ
ผมว่าที่จริงแล้วเป็นบุญของคนไทยทั้งประเทศเป็นบุญของคนลูกทุ่งมากกว่านะครับ
ค่ะ
ที่พระองค์ท่านพระราชทานบทเพลงนี้มาเป็นศักดิ์และสีของวงการเพลงลูกทุ่งวันนี้พวกเราชาวบุปผาสวรรค์จึงมีโอกาสได้อัญเชิญบทเพลงเกียรติยศเพลงนี้มาขับขานอีกครั้งหนึ่งเพื่อเป็นการตอกย้ำให้คนไทยได้รู้ว่า ธงชัยของเพลงไทยลูกทุ่งคือองค์สมเด็จพระเทพนั่นเองนะครับรายการของเราต้องขอบคุณเป็นอย่างสูงสำหรับ
ค่ะ
สี่สุดยอดสาวของวงการเพลงลูกทุ่งที่มาขับขานเพลงนี้
ค่ะไม่ว่าจะเป็นคุณสุนารีราชสีมานะคะและคุณอำพรแหวนเพชรคุณสุดาศรีลำดวนสุดท้ายกับคุณสุรินทานิยากรนะคะกราบขอบพระคุณมากๆ
ขอบคุณทั้งสี่ท่านครับ
เปิดฝาแล้วลุ้นทองกับเบียร์ซุปเปอร์ไลออน มอบโชคสร้อยคอทองคำสัปดาห์ละหนึ่งรางวัล
คุณผู้ชมครับแหมถึงเวลาที่เราจะมอบโชคอีกแล้วนะครับสำหรับท่านที่ดื่มเบียร์ซูเปอร์ไลออน
ค่ะ เป็นนาทีระทึกใจเลยทีเดียวนะคะ
ดื่มแล้วอย่าทิ้งนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งฝานะครับฝาขวดเบียร์นะครับส่งมาได้เลยนะครับเขียนชื่อที่อยู่ของท่านให้ชัดเจนพับให้เรียบร้อยแล้วใส่มาทางข้างใต้ฝานะครับส่งมาตามที่อยู่ของเราเราจะจับขึ้นมาเพื่อแจกสร้อยคอทองคำหนักหนึ่งบาทเป็นประจำ
ค่ะ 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 หนึ่งบาท ทุกวันจันทร์ค่ะ
ทุกวันจันทร์นะครับวันนี้นาทีระทึกใจอย่างที่คุณต่ายพูดไว้มาถึงแล้วนะครับจะเป็นใครสำหรับผู้โชคดีเชิญเจ้าหน้าที่ครับ
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราลุ้นด้วยกันนะคะ
คุณต่ายจะเป็นคนจับและมอบโชคให้นะครับถ้าพร้อมแล้วเจ้าหน้าที่นะครับผู้โชคดีประจำสัปดาห์นี้
ค่ะ
มาแล้วครับเชิญเลยครับโยน ปึ๊บโอ้โห เอาละได้แล้วนะครับสักครู่เดียวครับเดี๋ยวรู้ว่าเป็นใครนะครับ
อ่าได้แล้วค่ะ
เอาแล้วนะครับเออ
อะไรเอ่ย
โอ้มาจากภาคอีสานนะครับ
ค่ะ
คุณวนิดาทัพภูมินะครับจากจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
คือผู้ที่โชคดีนะคะสำหรับเบียร์ซูเปอร์ไลออนของเราอย่าพลาดโอกาสนี้กันแล้วกันทุกวันจันทร์นะคะเอาละค่ะช่วงหน้านะคะเราจะกลับมาชมบรรยากาศของเวทีลูกทุ่งต่างจังหวัดนะคะเช่นเคยเหมือนเดิมส่วนจะเป็นที่ไหนเดี๋ยวสักครู่หนึ่งกลับมาค่ะ
บุปผาสวรรค์ชุมชนคนลูกทุ่งสนับสนุนโดยเบียร์ซุปเปอร์ไลออนมาแรงไม่ธรรมดา
แรงไม่ธรรมดาเบียร์ซุปเปอร์ไลออน
พี่จูผิดไปแล้ว ทำไมจะทำกับพี่กับลูกอย่างนี้ ฉันไม่เคยคิด ไม่เคยเลือก อะไรจะให้พี่กินกินกิน แล้วอีจูจะอยู่ไปทำไม
อีจู อีจูทำอะไรพี่เหรอ
พี่จูผิดไปแล้ว ฉันใช้ซีอิ๊วขวดนี้กับพี่
แล้วทำไมไม่ใช้ขวดนี้ล่ะรำคาญ ไม่ใส่ผงชูรสไม่ใส่วัตถุกันเสียไม่ใส่สีไม่ใส่สามอย่างซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งตราง่วนเชียงแค่นั้น
ส้มฟรีมอง ส้มสายน้ำผึ้ง ส้มซันคิส
ที่สนามสวนหลวงชลบุรีครับเชิญครับ
เสนอโดยสบู่ผสมสมุนไพรฟอเร่เฮอร์เบิล
สวัสดีครับ หน้าติดทาง หลังติดเธอกำลังฮิตเลยเฮ้อไม่นั่งเรอคนดี ไม่ไปเรอไปสิไปสิไปสิ ไปสิไปสิ แรกๆก็ว่าจะดาวรถเก่งมาคิดมาเลงรถเก่งคงไม่ดี มอเตอร์ไซค์ดูท่าเข้าที่จะไปนนมานี่ก็เร็วรีดีจัง ยิ่งมีนวลนางนั่งหลังยิ่งคลั่งหนักเราเบรกจากเบรกจาก ไฟสปาร์คเข้ากันอยากจะมีสักคันเขียนให้มันหรือดี เห็นเขาขี่ดูเท่ดียิ่งนักเบรกยึกยึกยักยักดูน่ารักเสียจัง เบรกจนหน้าติดทางหลังติดน้อง แรกๆก็ว่าจะดาวรถเก่งมาคิดมาเลงรถเก่งคงโก้กว่า คิดไปก็เสียดายยังว่ามอเตอร์ไซค์เถิดนะไม่เปลืองค่าคุ้มครองเพื่อมีน้องๆเรียกร้องขอไปให้เบรกจากเบรกจากสง่ามากถ้ามีจึงนั่งแท็กซี่ไปซื้อมอเตอร์ไซค์เลือกไอ้คันใหญ่ๆสไตล์ไฮเทคแล้วเบรกจากเบรกจาก กไม่นานนักก็ดังจนแย่งกันนั่งบุญของหลังแท้ๆ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ หน้าติดทางหลังติดเธอกำลังฮิตเลยเฮ้อไม่นั่งเรอคนดี ไม่ไปเรอไปสิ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  แรกๆก็ว่าจะดาวรถเก่งมาคิดมาเลงรถเก่งคงโก้กว่า คิดไปก็เสียดายยังว่ามอเตอร์ไซค์เถิดนะไม่เปลืองค่าคุ้มครองเผื่อมีน้องๆเรียกร้องขอไปให้เบรกจากเบรกจากสง่ามากถ้ามีจึงนั่งแท็กซี่ไปซื้อมอเตอร์ไซค์เลือกไอ้คันใหญ่ๆสไตล์ไฮเทคแล้วเบรกจากเบรกจากไม่นานนักก็ดังจนแย่งกันนั่งบุญของหลังแท้ๆหน้าติดทางหลังติดเธอกำลังฮิตเลยเฮ้อไม่นั่งเรอคนดี ไม่ไปเรอไปสิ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  อ่ะ ขอบคุณครับขอบคุณครับอ่ะ
หัวใจสลายเมื่อน้องเป็นอื่นบ่ชื่นบ่สมมาเหตุได้ตรมแท่น้องเอ๋ย บ่เห็นใจอายจักน้อยมาตัวให้คอยยิ้มเปยเปยเจ้านี้ไปเลยบ่หันมา มอง หัวอกลันบ่มีไผ แลเลี้ยว เจ้าคนเดียวเหตุให้อายใจมุน บอกว่าฮักพี่ก็ฮักเนื้ออุ่น มันแหลกเป็นจุนแล้วละเด้อคำหัก โหดลายน้อขอให้หากินหัวสร้างมาตัวสร้างมาต้ม หลอกกัน น้ำตาไหล บ่มีแนวมากัน คนบ้านเดียวกันมาต้มกันได้ลงคอ ไปหวังหวัง หนีไปวังวังบ่เหลียวหลังมาพ่อน้อยไปพอนายอ้อยนายพันเพิ่นกะแลนนำเขาบ่เป็นแนวหัวใจ อายแป้วสลายแล้วแม่นบ่เหลือบ่อยากสิเสือว่านางสิเป็นไปหลายต่าง เจ็บหลายเด้ใจบักอายมันสิปวงเจ็บในสวงลวงไปจน เมื่อโต ใจแหลกสลายนายแทนอคนโก มันนาโอ้โหมาต้มกันให้โอกลัน ไปวังวัง หนีไปวังวังบ่เหลียวหลังมาพ่อน้อยไปพอนายหอยนายพันเพิ่นกะแลนนำเขาบ่เป็นแนวหัวใจ อายแป้วสลายแล้วแม่นบ่เหลือบ่อยากสิเสือว่านางสิเป็นไปหลายต่าง เจ็บหลายเด้ใจบักอายมันสิปวงเจ็บในสวงลวงไปจน เมื่อโต ใจแหลกสลายนายแท่นอคนโก มันนาโมโหมาต้มกันให้โอกลัน โอ้ นอ มาเป็นตาขาทิมเดนอ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
สนับสนุนโดยสบู่ผสมสมุนไพรฟอเร่เฮอร์เบิล
ค่ะสำหรับช่วงนี้เป็นข่าวดีสำหรับใครที่อยากจะได้เสื้อยืดปูนตราเสือนะคะคุณผู้ชมที่อยากจะได้เสื้ออันนี้กติกาของเราง่ายๆค่ะ
ครับ ครับ
รีบอ่านกติกาตรงนี้นะคะเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะก็ส่งกันเข้ามาทางรายการก็จะสุ่มคัดเลือกจากไปรษณียบัตรนะคะเดือนหนึ่งจะแจกสองร้อยท่านและก็สองร้อยตัว
ใช่ ครับผมนี่ก็แจกกันจริงๆนะครับไม่ได้แจกกันเล่นๆ
ค่ะ ค่ะ
นะครับช่วงนี้ต้องขอขอบพระคุณครับผู้ร่วมสืบสานตำนานบุปผาสวรรค์ชุมชนคนลูกทุ่งครับ
สบู่ผสมสมุนไพรธรรมชาติฟอเร่เฮอร์เบิล ปูนตราเสือ เบียร์ซุปเปอร์ไลออนมาแรงไม่ธรรมดา แชมพูสมุนไพรสุภาพรสูตรอัญชันสกัดคุณค่าจากดอกอัญชัน ผลิตภัณฑ์เครื่องใช้ไฟฟ้ามิตซูมารุ บริษัทชัวร์ออดิโอจำกัด ซาร่าพาราเซตามอลบรรเทาปวดลดไข้ ลูกชิ้นหมูนายห้างเพ็ง ผลิตภัณฑ์โทนาฟ น้ำมันพืชโอลีน ผลิตภัณฑ์ดูแลผิวและทำความสะอาดผิวหน้าซีแคร์ เครื่องยนต์ดีเซลยันมา ผลิตภัณฑ์สกิโทลีน กาแฟกระป๋องเบอร์ดี
วันพรุ่งนี้นะครับแฟนๆที่น่ารักทุกท่านที่ชมบุปผาสวรรค์ชุมชนคนลูกทุ่งของเราเป็นประจำนะครับพรุ่งนี้จะเป็นเรื่องราวของพระเอกลิเกดาวรุ่งชื่อดังอีกคนหนึ่งที่ผันตัวเองมาเป็นนักร้องลูกทุ่ง
ค่ะ หนุ่มหล่อด้วย
เขาชื่อแก้วก้าวกรกฎนะครับติดตามให้ได้ครับพรุ่งนี้หลังเคารพธงชาติแล้วนะครับวันนี้พวกเราทั้งหมดจากลาท่านไปก่อนสวัสดีครับ
ค่ะ
บุปผาสวรรค์ชุมชนคนลูกทุ่งสนับสนุนโดยเทปเพลงฝนธนสุนทรชุดใจอ่อน
วัดชนะสงครามราชวรมหาวิหาร เป็นพระอารามหลวงชั้นโท ตั้งอยู่แขวงชนะสงคราม เขตพระนคร สันนิษฐานว่าสร้างมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี เดิมมีชื่อเรียกกันว่าวัดตองปุ ซึ่งสันนิษฐานว่าเป็นการเรียกขานตามความหมายที่เป็นวัดพระสงฆ์ฝ่ายรามัญ ตามแบบวัดตองปุที่กรุงศรีอยุธยา ในปีพุทธศักราช สองพันสาม ร้อยสามสิบ เมื่อสมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาททรงยกกองทัพไปปราบพม่ายังนครลำปางจนได้รับชัยชนะ เมื่อเสด็จกลับพระนครถึงวัดตองปุ จึงทรงพักทัพทำพิธีสรงน้ำและเปลี่ยนเครื่องทรงใหม่ตามประเพณีการเดินทัพกลับจากแดนไกล ในครั้งนั้นเอง พระองค์ทรงมีจิตศรัทธานำฉลองพระองค์ลายยันต์จารึกคุณพระรัตนตรัยคลุมถวายองค์พระประธานในพระอุโบสถ และภายหลังก็โปรดให้ช่างปั้นนำปูนมาพอกทั้งเสื้อยัน และปั้นเป็นองค์พระประธานขึ้นใหม่ แล้วพระราชทานนามว่า พระพุทธนรสีตรีโลกเชษฐ์มเหตุทิศักดิ์ปูชนียชยันตโคดม บรมศาสดาอนาวรยาน หรือหลวงพ่อปู่ พร้อมทั้งบูรณปฏิสังขรณ์และสร้างถาวรวัตถุที่จำเป็นขึ้นในวัดจนสวยงามสมบูรณ์ ต่อมาพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช จึงโปรดพระราชทานนามเป็นอนุสรณ์การได้รับชัยชนะในสงคราม ของสมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาถว่า วัดชนะสงคราม จวบจนปัจจุบัน นอกจากเรื่องราวความเป็นมาเมื่อครั้งตั้งชื่อวัดชนะสงครามนี้แล้วครับ ในปัจจุบันหลายคนยังมีความเชื่อว่า หากได้มากราบไหว้สักการะณพุทธสถานแห่งนี้แล้ว จะยังความเป็นสิริมงคลและได้รับชัยชนะในทุกด้าน สมดั่งชื่อวัดที่ว่าชนะสงคราม สวัสดีครับ
ก็เพราะผู้บริโภคยุคใหม่ รวมพลังกันไว้เพื่อใช้สิทธิ์เลือกซื้อเลือกใช้บริการ
ไม่ซื้อหรอกไม่ยอมติดราคา
แล้วพลังใครจะยิ่งใหญ่เท่าพลังผู้บริโภคล่ะ
เกี่ยวพันกับพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าพีรพงษ์ภานุเดช นักแข่งรถและจิตรกรชื่อก้องโลก ที่ได้สร้างชื่อเสียงให้กับเมืองสยาม จนเป็นที่รู้จักกันในนานาประเทศ พระองค์เจ้าพีระทรงขับรถแข่งสีฟ้าสดนามรอมิลุส เข้าร่วมแข่งขันความเร็วรถอยู่หลายสนามในยุโรป โดยทรงเข้าเส้นชัยเป็นอันดับที่หนึ่ง และอันดับต้นๆเรื่อยมา จนกระทั่งฤดูการแข่งขันรถปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า สิ้นสุดลง พระองค์เจ้าพีระได้คะแนนรวมจากการแข่งขันมากกว่านักแข่งจากชาติต่างๆทั้งหมด และได้รับรางวัลดาราทองเป็นปีแรกจากสมาคมนักแข่งรถอังกฤษ ยังผลให้ชื่อประเทศสยาม และพระนามพระองค์เจ้าพีระเป็นที่กล่าวขวัญกันทั่วไป และยิ่งทวีความโด่งดังขึ้น เมื่อพระองค์เจ้าพีระได้รับรางวัลดาราทองเป็นปีที่สองและปีที่สามติดต่อกัน โดยไม่เคยมีนักแข่งรถท่านใดทำได้มาก่อน จากพระปรีชาสามารถอันเป็นที่ประจักษ์นี้เอง คนทั่วไปจึงพากันขนานนามสีฟ้าสดอันเป็นสีประจำรถแข่งและฉลองพระองค์คู่พระทัยว่าสีฟ้าพีระ เพื่อเชิดชูพระเกียรติยศ และเพื่อรำลึกถึงพระองค์เจ้าพีระเรื่อยมาจนถึงทุกวันนี้ชื่อสีฟ้าพีระเป็นเสมือนหนึ่งอนุสรณ์ให้ชาวไทยได้รำลึกถึงพระปรีชาสามารถและพระเกียรติคุณของพระองค์เจ้าพีระที่ได้สร้างชื่อเสียงให้กับวงการแข่งรถจนเป็นที่กล่าวขานกันทั่วโลกถึงทุกวันนี้ สวัสดีครับ
คำถามทายภาพสถานที่สำคัญของเมืองไทยนะครับเมื่อพร้อมแล้วพบกับภาพคำถามได้เลยขอถามมาตอบวันนี้นะครับภาพที่เห็นคือภาพอะไรครับ
วัดพระธาตุครับ
ท่านผู้ชมทางบ้านคงจะทราบนะครับพอเห็นปั๊บร้องอ๋อเลยครับก็รีบโทรศัพท์มาบอกดูนะครับว่าเป็นภาพของอะไรนะครับสถานที่สำคัญมากเลยทีเดียวนะครับโทรมาที่หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ ศูนย์สี่สามบาททั่วประเทศนะครับทางรายการขอมอบลูกอมไข่ไดโนเสาร์หน้า